ลิปให้แน่จ้า
ว้าว เปิดคลิปแล้วเด้อค่ะนี่ อันซ่อง ช่องหยัง
ช่องประวันค่ะกับว่าติละ
ช่องประวันเองค่ะ ประวันทีมหลังบ้านเด้อค่ะ <laughs>
เออสวัสดีสวัสดีค่ะพี่น้อง
ค่ะ
เอ
สวัสดีค่ะมาพบพ้อกันกับช่องประวันทีมหลังบ้านเด้อค่ะ
อมาพอกันอีกคลิป <laughs> มาพอประวันมาพอแม่หน่อย มาพอแม่ฮักบุรีรัมย์มาพอบ่าวอีสานบ้านน้องบัว และมาพอสาวน้ำยืนค่ะหันหน้ามาสิจ้ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ หนู หนู
หนูชื่อ
หนูช่องประวันแต่ว่าเป็นสาวน้ำยืนเด้อค่ะ
หนู หนูชื่อสาวน้ำยืนค่ะ เห็นหน้าบ่หลอกเพิ่นกันเนี่ยอวยกล่องมา
ในประเทศไทยบ่มีน้ำหม้องใดยืนได้คืออยู่หม้องนี้เด้อค่ะ
แม่นบ่มหัศจรรย์ได้นี่
แม่นค่ะ <chuckles>
อ่า อืม water stand
มีน้ำยืนอยู่หม้องเดียวเด้อค่ะ
น้ำยืนแม่นแม่นเอาอีหลีตัวล่ะ
<laughs>
สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนี่นี่
ใช่
บ่ได้เว้าเอง
หาไม่ได้แล้ว
บ่ได้เว้าเองผู้ตั้งให้เป็นคนเว้า
แม่น
<laughs> ผู้ตั้งชื่อให้เป็นคนเว้า <laughs>
เจ้าก็คิดเบิ่งก่อน
เพิ่นเพิ่นเพิ่นซื้อพูนพูนพูนเพิ่นกำลังยืดอยู่ ยืดแล้วนี่สิได้จักประมาณสองศอกนี่ละ <laughs> ปลาหมึกแม่น้อยเพิ่นอยากกินปลาหมึกเนี่ยพี่น้องนี่
พ่อพ่อละจ้ะพ่อแล้ว
นี่ ปลาหมึกยืดยืดยืดเอาให้มันได้สามเมตรเพิ่นว่า <laughs> รุ่นว่าสิได้ยืดยาวได้ส่ำใดพี่น้อง เออ
จะเอาสองสามตัวต่อกันยังสิได้สองหนึ่ง
อืม จ้ะยังอยู่อยู่อยู่เพิ่นมาหาแนวกินแม่หน่อยแม่หน่อยกับป้าวันกับแม่หัก มาหาแนวกินกัน อ้าวข้างในจะ check sound แล้ว
คือเงียบแถมมีคนมองไง
นี่ยังหัวหัวเว้นอยู่ <laughs> ยังหัวค่ำอยู่
ไม่พอเลย
อ่ายังหัวค่ำอยู่ไป
ได้ยาวส่ำใดมา ยาวอยู่ มาสิซอยถือ
ไป
เดี๋ยวจะหล่น
ตามแม่แม่หน่อยไปแม่หน่อยมาลองหาแนวกิน ไปใส่ระบาตาดีพี่น้องไป ตามไป <laughs> ตามไปทายแม่หน่อยนี่ละทายแม่หน่อยก็ดัง พี่น้องเลยคนก็เบิ่งดีดีอืมน้ำเย็นอุ้ยคือเย็นดีแท้เข้ามาเอาหนามาไว้ดี <laughs> อันนี้น้ำแข็งเย็นดีค่ะ เย็นดีค่ะ เอาน้ำอะไรเอ่ยแม่หน่อยกินน้ำหยังห่อนแม่นน้ำอย่างนั้น
ฮ้อน ฮ้อน น้ำส้วม
อืม
ส้วม
น้ำส้มเหรอ
ใช่เอาไหม
อ๋อบ่จ้าบ่บ่เอาเลยจ้ะ
น้ำลำไยน้ำมะพร้าว
เอาเลยจ้าจ้ะจับมือ
น้องก็กวักดีแท้
<laughs> จับมือนั่งกวักหน่อย <laughs> จับมือ อ่าทางในข้างในจะ check sound แล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่กับ อยู่กับแม่หน่อยจักแป๊บหนึ่งเบิ่งเพิ่นซื้อแนวกินบ่จ้าบ่เอาบ่เอาขอบคุณมากบ่เอา กินบ่ได้เย็นๆ
แม่ฮักเอาไหม
บ่ค่อยมากเย็นๆกินบ่ได้สิเป็นคืออีหลาน่ะภูมิแพ้
น้ำมะ
แม่อิจฉา แต่แม่ฮักนี่ล่ะกินหยังก็บ่อ้วนเนาะแม่มันกินหยังก็บ่อ้วนน่ะน้ำลำเยือ <laughs> จับมือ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 
แม่กินบอก
อ่าว้าวให้ลำไยตั้งเยอะเนี่ยให้ลำไยแบบเยอะเลยให้ลำไยบักหลายหนึ่งมื้อนั้นเห็นอีหลากับบอโจตอนที่ไปไปอันเบอร์ค่อยน่ะนั่งเครื่องน่ะเพิ่นกินน้ำลำไยแก้วละร้อยพุ่นเด้พี่น้อง <laughs> บนเครื่องเนาะเสิร์ฟสูงน่ะนะเสิร์ฟสูง <laughs> เสิร์ฟสูง
เขาเห็นท่าขึ้น
ไปค่ะเย็นเย็นชื่นใจไปแม่หน่อยไปทางไหน
แม่หน่อย
ไปทางไหนต่อ
จ้า
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะมาจากสายกัน
อ๋อหนูก็ได้เออได้สาวน้ำยืนแล้ว
สาวน้ำยืนแต่ว่าใกล้ๆค่ะ
นี่ล่ะบ้านใกล้ๆเลยค่ะ
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เนาะจ้าจ้าเพิ่นขายบัตรแข็งน้ำบ่
แม่นจ้าซื้อลงนาไว้
ค่ะ
อ๋อซื้อล่วงหน้าไว้แล้วเพิ่นขายหลายปานใดเนาะบัตรแข็ง
เลยย่านบ่ได้ แม่น วันละร้อยจ้ะ
บัตรละร้อยเพิ่นเพิ่นมีเพิ่นมีจักจักบัตรเพิ่นขาย
ขายเด็กพัน
บ่
ขายเด็กพันกว่าอยู่หรอ
เฮ็ดประมาณพันพันกว่าเนาะอ่าจ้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 าเพิ่นขายบัตรแข็งแล้วอีกส่วนหนึ่งพี่น้องแล้วก็หน้างานนี่จะเป็นร้อยยี่สิบอ๋อจ้าจ้าจ้า
หาสารเฮาเด้ไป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 
สาดแม่ปูไว้และบ่
จ้าแม่
ปูสาดแล้วเนาะเออเอาเอาม้วนๆค่ะม้วนๆค่ะแม่นบ่ขอบคุณค่ะม้วนๆค่ะ
ใส่บ่
ฮะ
เอฟซีสาวหน่อย
จ้า เอฟ ซี สาวน้อยสุดยอดสุดยอดแห่งย่านบ่มีไผมาเบิ่งอยู่
โอ้ยอาญา
<laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
อันนี้คือแม่เฒ่าบอสโจเด้อค่ะ
แม่นบ่คะป้าใส่ใส่เมียเมียเพิ่นผู้ใดคะ <laughs>
อยู่กรุงเทพ
เอาแล้วงานนี้ต้องถึงซ้อนุชพี่น้องแม่เฒ่าบอสโจว่าสั่นเออเมียคนที่เท่าใดเนาะมาตอนนี้อ่าเรื่องนี้ต้องถึงบอสโจ <laughs> เอาวันไปใส่เดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าคนสวยพุ่นน่ะแอดมินนะคะแอดมินก็มาหาแนวกินอยู่ว่าตันว่าตันได้กินข้าวแลงคือกันพี่น้อง
ก็ไปน้ำเขาอยู่บ่
อ๋อไปใส่นอบัดนี้เดี๋ยวนะไปใส่ล่ะเป้าอีสานแล้วยางไปทางนั้นโอ้แม่หน่อยอยู่พุ่นแม่หน่อยอยู่พุ่นข้าตะคุยกับ เอฟ ซี ข้าตะคุยกับ เอฟ ซี แม่หน่อยอยู่พี่อ่าแตงโมแตงโมแม่หน่อยหาหยังมือนี้มือนี้เขาจีหลายหลายมีหาล้านไหมปะวัน
นี่มียี่สิบล้าน
มือนี้ <laughs> เงินบ่คะยืมจะสองล้าน
เดี๋ยวก่อน
เว้าถือกัน
ผลิต ผลิตอยู่ค่ะ คิดไว้ว่าต้องมียี่สิบล้าน
ฟ้าแฝดคือรวยแต่เรายี่สิบล้านนะ
<laughs> หายากได
ได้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 ค่ะ อ่า เอฟ ซี ขอถ่ายรูปกันไปหน่อย เห็นบ่เห็นบ่บ่ได้บ่ได้ดังแค่ลูกสาวเด้ดังเบิดบ้าน อ่ามื้อนี้เขาจีหลายพี่น้องเขาจีหลายมื้อนี้โอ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 ้แหมเป็นข้าวจีหมูย่างหมูย่างหมูย่างกับข้าวจีกับเนื้อเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวเจ้าประจำ
เพราะว่าหัวหน้าเพิ่นกินน้ำแหม่เลยกี้ไว้
อ๋อจีแบบบ้านๆเฮาจีแบบใส่เกลืออืมเพิ่นมักแบบนั้น
กินล่ำแล้วว่าจักมันทันบ่ทัน
แม่นบ่เพิ่นกินแบบนี้เด้บอสโจแล้วกินข้าวจีใส่เกลือเด้พี่น้องเนี่ยเรากินแบบนี้ข้าวจีใส่เกลือเนี่ยเนี่ยเราสิกินแบบใส่เกลือซื่อๆแบบโบราณอืม
อันนี้มันเอาเข้าไปบ่ได้
อิหยังก่อน
หลังเวทีบ่ได้ใส่ไข่
โอ้ใส่ไข่ต้องเอาตรงนี้ซ้ำพ่อเพิ่นเอาตัวนี้แม่นบ่ที่ไม่ใส่เกลืออ๋อโอ้ที่ไม่ใส่ไข่เพิ่นถือเคล็ดเพิ่นถือเคล็ดข้าวจีที่เอาไปกินหลังฮ้านได้ต้องเอาแบบบ่ใส่
ข้าวจีใส่
บ่ใส่ไข่บ่ใส่ไข่อืมแต่แต่สมัยเป็นเด็กน้อยแม่จี้ก็ใส่แต่เกลือจั่งซี้ก็แซ่บแซ่บเดะ
เอาเบิดจาน
มันใหม่ๆแม่นบ่ตอนเช้าน่ะนะเออเอออันเฮาบ้านนอกเดะนี่
บ่มักใส่น้ำปลา
ฮะ
มักใส่น้ำ
มักใส่น้ำปลาเออน้ำปลาก็หอมใส่น้ำปลาก็หอมแม่นอุ๊ยเฮาก็บ้านนอกนำกันอยู่ติ เฮาก็ทันอยู่ติ
ลางเที่ยก็ยัดแจ่วบองด้วย
เออแล้วแม่จี้แต่สมัยเด็กน้อยก็คือจั่งบ่ใส่ไข่ก็คือจั่งแซ่บแซ่บเออข้าวใหม่ๆร้อนๆน่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เขาเจ้า
ใหม่ๆนั่นแบบมูนก็มีค่ะแล้วแต่ร้าน
เขาเจ้าเอามูนใส่
ไม่หนาวก็กินได้ไหม
แล้วแต่ร้าน
มันจะเหี่ยแตกไหมมันจะเหี่ยแตกไหม
อืมแล้วแต่ร้านแล้วแต่ร้านจ้ะแล้วแต่ผู้มักนำแล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ร้านโอ้หมูแดดเดียวเราเป็นตาแซ่บคักมื้อนี้
มันไม่มีเน็ตเนี่ยเห็นไหมเขี่ยเล่น
อ้าวเอาละพี่น้องคลิปนี้กับเบิ่งแม่หน่อยหาแนวกินเป็นหลักนะคะฝากตอนพี่น้องหวัดดีจ้าสวัสดีจ้ากินข้าวหรือยัง
ยังค่ะว่าสิมาซื้อ
ยัง แน่เห็นบ่เบิดวงพี่น้องเอ้ยเรามากินแต่ข้าวจี่กับ มาแล้วเอื้อยเอ้ยมาเบิดวงอีหลี
แม่หน่อยว่า
แอดมินเราก็มานี่เห็นบ่แม่หน่อยก็ซื้ออยู่นี่เอาละพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวจังพ้อกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณหลายๆค่ะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ